สวัสดีจ้าจากสมพร เมธีสกุลกาญจน์นะคะ ก็มาพบมาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็มีดอกไม้สีสวยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นี่ดอกไม้ต้นนี้นะคะก็คือต้นว่านรางเงินนะคะ ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันกับว่านสี่ทิศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของดอกนะคะ ดอกก็จะมีสีชมพูออกส้มอ่อนนะคะ ก็จะออกดอกเป็นดอกเดียวแบบนี้เลย แล้วก็จะมีก้านยาวๆแบบนี้ ส่วนใบนะคะ ก็จะเป็นใบสีเขียว แล้วก็จะมีแถบสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ลายๆแบบนี้เลย อันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของใบนะคะของว่านรางเงินนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ก็นิยมปลูกกันนะคะ ตามความเชื่อก็ทางด้านเมตตามหานิยม แล้วก็โชคลาภนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ใบก็จะแตกออกมาจากหัวนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ ก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลอีกด้วยนี่นะคะ ก้านก็จะยาวขึ้นมาแบบนี้เลย สีก็สวยงามนะคะ ว่านรางเงินนี้นะคะ ก็จะมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ สรรพคุณทางยาของว่านรางเงินนะคะ ก็ช่วยรักษาฝีได้ทุกชนิดเลย แล้วก็ยังช่วยขับน้ำคาวปลาหลังคลอดด้วยนะคะ ลดอาการปวดเมื่อย อาการเคล็ดขัดยอกนะคะ นี่ดอกสวยงามนะคะ ทั้งสวยแล้วก็ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ส่วนวิธีการใช้ว่านรางเงินนะคะ ในทางยานะคะ ก็นำหัวสดๆนะคะ นำมาโขลกให้ละเอียด พอกบริเวณที่เป็นฝีนะคะ ก็จะช่วยรักษาฝีหนองนะคะ หรือจะนำมาโขลกให้ละเอียดแล้วก็นำมาผสมกับเหล้าขาวนะคะ 40 ดีกรี แล้วก็นำมาพอกบริเวณที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ใบก็จะยาวๆแบบนี้เลย สังเกตนะคะ จะมีแถบนี้นะคะ สีขาวอยู่ตรงกลางใบเลยนะคะ สำหรับสรรพคุณทางยาของว่านรางเงินอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสำหรับสตรีหลังคลอดบุตรใหม่ๆนะคะ ก็ให้นำหัวของว่านรางเงินนะคะ ไปต้มกับน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาดื่มเช้าดื่มเย็นนะคะ ก็จะช่วยขับน้ำคาวปลาของสตรีหลังคลอดบุตรได้อีกด้วยนะคะ สรรพคุณดีมากๆเลย ดอกก็สวย นะคะ ขยายพันธุ์ก็ด้วยการแยกหน่อนะคะ นี่ก้านยาวมากเลย แล้วก็งามด้วยนะคะ ดอกก็สวย ว่านรางเงินนะคะ จะออกดอกปีละ 2-3 ครั้งนะคะ ส่วนมากก็จะนิยมปลูกเป็นไม้ประดับในกระถางนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมถึงความสวยงาม แล้วก็สรรพคุณดีๆของว่านรางเงินนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ